สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องต้อมฟิชออนและแอปช็อปนะคะ วันนี้จะมารีวิวหน้าไม้อิงฟ้านะคะ เป็นงานที่เราต้องส่งลูกค้าวันนี้ ตัวนี้เป็นประดู่ลายเสือนะคะ ส่งน้าณัฐศักดิ์ จังหวัดพิษณุโลก มาดูลายไม้กันนะคะ ตัวนี้ประดู่ลายเสือเหมือนกันนะคะ กระบอกที่2ส่งพี่เอก อยู่มุกดาหาร ประดู่ลายเสือเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะมีออปชั่นเสริมใส่หูกวินเพิ่ม โอเคค่ะ กระบอกที่3ค่ะ ประดู่แดงของน้านินจานะคะ ไม่ยกแก้มทั้งสองด้านนะคะ เป็นประดู่แดง โอเคค่ะ อันนี้กระบอกที่4นะคะ ส่งเฮียฟานโคราชค่ะ เป็นประดู่แดงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชักจะอยู่ที่80โอเคค่ะ กระบอกที่5ค่ะ ส่งณอาสูหานาราธิวาสนะคะ ตัวนี้ไปไกลหน่อย ไปใต้เลย ดูลายไม้กัน โอเคค่ะ ตัวนี้กระบอกที่6ส่งน้าสลันนะคะ จังหวัดเลย ตัวนี้จะยกแก้มสองด้าน เป็นงานยกแก้มสองด้าน เพราะว่าลูกค้าถนัดซ้ายค่ะ ก็เลย request มาเป็นยกแก้มสองด้านนะคะ เผื่อ มีการเปลี่ยนมือ โอเคค่ะ ตัวนี้เป็นกระบอกที่7นะคะ เรารีวิวไปแล้วในคลิปก่อน ส่ง นะเอสขอนแก่นน้ำพอง ตัวนี้จะเป็นงานชิงชัน ปืนศูนย์ ตัวนี้ยิงได้ทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ ไม่ยกแก้ม โอเคค่ะ สำหรับน้าๆที่สนใจนะคะ ตอนนี้งานเราว่างมีว่างอยู่2กระบอก เป็นพานท้ายประดู่เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,000 ไม่รวมส่งมีค่าส่ง 250 นะคะ ตัวนี้จะเป็นประดู่แดง ชัก 80 ทิ้งปลาย 20 ไกเซฟนกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานว่างของเรา เป็นงานฟรีแลนซ์ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากรอนาน ถนัดขวานะคะ ตัวนี้จะเป็นงานบิดขวา โอเคค่ะ ตัวนี้ตัวที่2นะคะ ที่เป็นงานฟรีแลนซ์เหมือนกัน เป็นงานกระโจมสั้นนะคะ น้อง กระโจมสั้น ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 ค่ะ ราคาจะถูกหน่อย เพราะว่า น้องมีตำหนินิดนึงค่ะ มีตำหนิช่างเจาะรูมา แล้วมันเลย แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวก่อนส่งช่างเราจะเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึง ตัวนี้ราคาน้องไม่แรงค่ะ อยู่ที่ 4,000 เป็นกระโจมสั้นนะคะ งานถนัดขวาท้ายประดู่เหมือนกัน รางยาว 105 ชัก 76 ทิ้งปลาย 15 ค่ะ ตามสเปคค่ายเราเลย แต่ว่ามีตำหนินิดนึง ตรงนี้นะคะ ขอคนที่รับได้ค่ะ เพราะว่า จะมีตำหนิตรงที่รอยเจาะของช่าง พอดีช่างเรานอนน้อยค่ะ เจาะทะลุออกมานิดนึง ไม่มีผลนะคะ อันนี้จะไม่มีผลต่อการใช้งานเลย แล้วก็เดี๋ยวก่อนส่งเราจะเก็บรายละเอียดให้ ส่วนนะคนไหนที่สนใจงานของเรานะคะ งานหน้าไม้สวยๆของเรา ลูกค้าสามารถทักมาได้ที่เพจและ Facebook ต้อมฟิชออนหรือเพจ แอปช็อปหน้าไม้ยิงปลานะคะ จะมี Facebook คุณปริญญา ส่วนเบอร์โทรนะคะจะเป็น 080-492-6935 ตัวนี้จะเป็น LINE ID ได้ค่ะ ทักมาถามรายละเอียดหน้าไม้ได้นะคะ ถามสเปคงานได้อุปกรณ์ แล้วก็ชุดบนสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ช่างเราพร้อมมากเลย สถานที่เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าฝนเราก็ทำงานกันได้ละ จะไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนใครที่อยากได้ตัวพร้อมยิงเลย ไม่อยากรองานฟรีแลนซ์ก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ ช่องทางเดียวกัน
เดี๋ยวผมจะเสริมให้นะครับสำหรับนาๆที่ยังไม่เข้าใจงานสเปคของค่ายที่ไม่ต้องมัดจำนะครับผมสเปคของค่ายก็คือรางกลมนะครับผมทิ้งปลาย 15 เซนปีกโรลเลอร์ยางเส้นเดียวอย่างนี้นะครับเรียกว่าสเปคของค่ายนะครับผม ซึ่ง งานที่ไม่ต้องมัดจำคืออยู่ในหมวดของไม้ธรรมดานะครับผมก็คือไม้ประดู่ทุกชนิดนะครับผมประดู่ส้มประดู่แดงประดู่ลายเสือนะครับผมไม่ต้องมัดจำงานนะครับผมสั่งสเปคกันคร่าวๆว่าจะเอาชักเท่าไหร่ส่วนชักจะมีทั้งหมด3ระดับนะครับผม ก็คือชัก72ครับราง101ชัก72ราง105ชัก76แล้วก็ราง109ชัก80นะครับผมนั่นก็เป็นสเปคของค่ายนะครับผมส่วนนอกเหนือจากสเปคของค่ายอย่างตัวนี้นะครับผมเป็นงานศูนย์นะครับผมตัวนี้ต้องมีมัดจำนะครับผมงานศูนย์แล้วก็ในหมวดของไม้หายากนะครับผมทุกชนิดนะครับผมนี่อย่างไม้หายากตัวนี้นะครับสีเข้มๆตัวนี้ เราให้ แอดมินเราถือมาให้ดูนะครับผม จะได้เห็นชัดๆ
ตัวนี้จะเป็นไม้พยุงนะคะ พยุงดำ
ในหมวดของไม้หายากเนี้ยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผมต้องมีมัดจำนะครับผม นะครับ แล้วก็งานอีกตัวที่ต้องมัดจำก็คืองานปีก super roller นะครับผมล็อตนี้ไม่มีปีก super roller ก็คือที่ใช้ยางมากกว่า1เส้นนะครับผม เรียกได้ว่างานแปลกๆทิ้งปลายยาวใช้ปีก super roller แล้วก็ไม้หายากนะครับผมงานพวกนี้ต้องมัดจำนะครับผมส่วนงานไม้ประดู่ไม้ขี้เหล็กไม้สคามที่เป็น roller ยางเส้นเดียว นะครับทิ้งปลาย15เซนอย่างนี้คือสเปคค่ายนะครับผม พวกนี้ไม่ต้องมัดจำนะครับผม โอเคครับ นะท่านไหนที่ อาจจะจำไม่ได้ฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจนะครับผมก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผม ตาม ช่องทางการติดต่อที่แอดมินเรา บอกไว้เมื่อกี้นะครับผมโอเคนะครับ
ส่วนนะท่านไหนสนใจอุปกรณ์นะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้ ที่ช่องทางที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ เรื่องรายละเอียดปืนทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ โทรมาได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ จะถามรายละเอียดก่อนอยากเก็บตังก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย สอบถามได้ค่ะ แอดมินไม่ดูนะคะฉีดยาแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปแพ็คปืนก่อน วันนี้มีปืนทั้งหมด7กระบอก อาจจะใช้เวลานะคะ อาจจะล่าช้าหน่อยเพราะฝนตกด้วย วันนี้ก็ ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ ฝนตก ก็เลยค่อนข้างที่จะช้าเพราะว่าอุปกรณ์เราก็ต้องเตรียมค่อนข้างที่จะเยอะ พี่ตอมเขาต้องมัดยางให้ก่อนนะคะพวกนี้ ต้องเตรียมของกว่าจะเสร็จก็เลยค่อนข้างที่จะช้านะคะ ถ้ายังไงก็รอก่อนนะคะนะทั้ง7คนที่เป็นเจ้าของหน้าไม้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องต้อมฟิชออน แล้วก็แอปช็อปหน้าไม้ยิงปลาด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말 도 할 수가 없 었지.
เก็บ เงียบเลย เยอะแยะมากมายค่ะ
첫눈에 반한다는 이야기가
สนใจทักมาได้นะคะ 2 ตัวนี้
널 보 는 순 간 이 해가 됐 어.
มารับน้องไปดูแลหน่อยน้องอยากออกแล้ว
매번 야야야야야 불 러 널 야 야야 야 내 맘을 고백하려
เก็บไปใช้เองก็ได้นะ มีใคร
กี่กล่องคะ
고 타이밍만 보 는 나.
ทั้งหมด 7 กล่องค่ะ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.